วีหก จากค่าย ฮันเตอร์ ลัวฟอกจำ โอ้ยนั่นไงตัว ต่อตัว ตายเลย ช็อกตายเลยมั้ง โอ้มัดคอตายเลย เหยื่อคาปากสายมัดคอตายครับสนิท ไม่ตายหรอกล้อเล่น วีหกครับผม นั่นไง โอ้ยนี่ นี่เมื่อกี้ช็อกเมื่อกี้ช็อก จะเป็นฮันเตอร์ วีหกครับผมหมายน้ำน้อยๆครับข้างทาง ลมแรงๆหาหลบตามพุ่มไม้นั่งตีไปเรื่อยๆเปื่อยๆเฉยแฉะเปาะอีแปะไปเรื่อยๆครับ ใช้ วี หก ยกกันเพลินบอกแล้วหมายน้ำน้อยๆไว้ใจครับกับคัน อย่างวะ แอร์เกียร์แอคคอสนาโนครับผมคันนี้วันนี้ ก็สาย พี อี จะเป็น โคนอต พี อี สองครับผมโคนอตพัด พี อี สอง แอร์เกียร์คันนี้ผมใช้เป็นแปดสิบเจ็ดนะครับ เวทแปดสิบเจ็ดตีปลาช่อนกันลังมัน โอเคครับลองใช้คันอ่อนดูมั่งเคยใช้แล้วสิบยี่สิบ บอกได้ครับเดียวว่ามันสุดยอดมากเลย